สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ ว่าจะไม่ทำคลิปแล้วนะ <laughs> นั่งตักไปตักมาโอ้ทำหน่อยก็ดี ตักแกลบที่เราเคยทำคลิปที่ว่า ทำแกลบ ใหม่ให้เป็นแกลบเก่าง่ายๆ โดยการเนี่ยเติมน้ำเข้าไปหรือเติมปุ๋ยคอกเข้าไปให้เต็มๆตอนนี้เราก็เอาตักออกแล้ว ตักออกมาไว้ในตะกร้าที่มันระบายน้ำ เนี่ยเสร็จแล้วเอาไปผสมกับ วัสดุปลูกได้เป็นอย่างดี พวกนี้ คุณสมบัติของเขาคืออุ้มน้ำทำให้ดินร่วนซุย เนี่ยถ้าเอาไปผสมกับดินเหนียวอะมันก็จะทำให้ดินเหนียว เขา คือมี รูพรุน <laughs> ทำให้ดินร่วนซุยไง ไม่มีอะไรมากเลยเนี่ย ฝากกดติดตามผู้หญิง งามๆที่ชอบทำสวน ลีลาท่าทางกวนกวนเฮาฮาหุ่นหวนทำสวนทุกวัน ฝากแชร์ฝากไลค์ฝากหัวใจ ให้กันและกัน จะได้มีแรงสร้างสรรค์ส่งงานทุกวัน เพื่อท่านผู้ชม นี่ไงผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา ทำไปนะจ๊ะพวกเรามีอะไรก็อัดอัดคลิปไปลงไปนี่เฉพาะกลุ่มปลูกผักของเรานะไม่ว่าจะทำอะไรก็ให้อัดคลิปพักไว้ในช่องไม่เอ่อไม่เป็นสาธารณะ นี่ก็เพิ่งไปตัดทำคลิปตัด คะน้าเม็กซิโกยอดคะน้าเม็กซิโกมา แล้วเอาไปลงอีกช่องแล้วก็เอาไปลงอีกช่อง <laughs> เออ แต่ทำเสร็จก็ลงหลายๆช่องหน่อยก็ได้นะแต่ต้องลงต้องอัดคนละครั้งนะอย่าเอา ห้ามเอาคลิปที่เราอัดแล้วก็ไปลงหลายๆช่องไม่ได้ ต้องคนละคลิป เข้าใจใช่ไหมจ๊ะ ห้ามอัดคลิปซ้ำลง หลายๆช่องของเราไม่ได้ไม่ได้ YouTube ไม่ให้ เนี่ย เดี๋ยวเราก็ตักตักแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยตักไปแล้ว แล้วก็เอามาผสม ส่วนมากเขาเอาไปทำไอ้เพาะต้นกล้านะพวกเนี้ย เพาะต้นกล้าเพราะว่า รากของต้นกล้าเขายังไม่แข็งแรงใช่ไหมแรงต้น รากเขายังแบบ เล็กๆอ่ะเขาชอนชัย ไม่ค่อยได้เพราะฉะนั้นพวก ขุยมะพร้าวพวกเนี้ยเขาจะเอาไปทำเพาะต้นกล้าไง เนี่ยเราเอาไปผสมดินปลูกแล้วรากเดินดี เขาก็เป็นปุ๋ยชั้นดีแหละตัวเขาเอง เนี่ยผสมกับ ปุ๋ยคอกผสมดิน เนี่ยอัตราส่วนนะมันไม่มีอะไรแน่นอนนะแต่ว่าถ้าจะให้แบบชัวร์ๆก็ ดิน หนึ่งถ้วยอย่างละหนึ่งส่วน แกลบ เนี่ยพวกเนี้ย ปุ๋ยคอกหนึ่งส่วนแกลบหนึ่งส่วน ดินหนึ่งส่วนแล้วก็คลุกคลุกคลุก แล้วก็ให้หมากิน <laughs> ไม่ใช่ ให้อาหารปลูกต้นไม้ งามไหม ถ่ายไปแล้วหยกหยก เพิ่งจะถ่ายไปแล้วโอ้โหนี่งามเนาะงามงามมากเลยอะถั่วแระ ของพี่หนุ่ยเพื่อนบ้านที่น่ารักเขาให้ถั่วแระมากินพี่หนุ่ยอ่ะ ให้แบบดิบๆนะเอาแบบดิบๆนะ ที่เป็นดิบๆยังไม่ได้ต้มนะพี่หนุ่ยเขาเอามาให้เราก็เอาเม็ดมาเพาะซะเลย นี่ ได้ต้นแข็งแรงได้ไหมแล้วก็ลองเอามาทิ่มไว้ตรงนี้ไม่รู้จะติดหรือเปล่าเอายอดยอด ยอดถั่วถั่วแระมาทิ่มไว้ ติดไม่ติดไม่ไม่เป็นไร ถ้าติดก็โอเคทดลองเฉยๆเพราะว่า เราเพิ่งจะปลูกถั่วแระเป็นเนี่ยครั้งแรกนะ คือถ้ามันมีเมล็ดพันธุ์อะไร ที่เราซื้อมากินน่ะก็ลองเอามาเพาะเพาะดู ว่าโตดีดีเนี่ย ออดิบ ตูนทูนโชน หวานหวาน แล้วแต่ใครจะเรียกที่เพิ่งตัดไปทำแกงส้มทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้ทำเลยยังลวกแล้วก็หมักหมกไว้อยู่ในช่องฟรีซอยู่ <laughs> พอดีทำอย่างอื่นกินก่อนยังไม่ได้ทำ อันนี้เป็นมะขามมะขามเทศที่ตัดกิ่งปักชำนะ เนี่ยมะขามเทศเนี่ย ทีนี้เราก็ตัด ตัด กิ่งที่เขาแบบสูงๆมาไปปักชำทิ่มไว้ มองไหนไม่รู้จำไม่ได้ เอาไปจิ้มจิ้มไว้ เขาตัดกิ่งปักชำได้นะมะขามเทศเนี่ย คุณหน่อยงามมากเลยคุณหน่อยคุณหน่อยบ้านไร่มงพยอมเห็นไหม เนียมหูเสือเนี่ย เดี๋ยวจะตัดทำอันนั้นอีกจะทำคลิป ตัดเนียมหูเสือของคุณหน่อยนะ ตัด คือพวกเราเนี่ยสามารถทำอะไรบ้างพวกเรานะพูดถึงกลุ่มปลูกผักเรานะ สามารถ ทำคลิปวนไปได้เลย เข้าใจใช่ไหม สามารถทำคลิปวนไปได้ นานแล้วยังไม่ได้ตัดเอ่ออะไรนะตัดเนียมหูเสือ วิธีทำปักชำให้ดูอะไรเงี้ย นานแล้วเราก็มาทำย้อนได้เพราะฉะนั้นพวกเราเนี่ยจะมีคลิป ลง ตลอด ยิ่งถ้าเราขยันนะแต่ทำวนไปได้เลย นี่เห็นป่ะ อันนี้เป็นกระเจี๊ยบของคุณหน่อย กระเจี๊ยบกินยอดนะ ที่เรามาปักชำเห็นไหมเขาแตกยอดแล้วอ่ะ เออเห็นไหมเขาแตกยอดแล้วอ่ะ แตกยอดแตกใบเห็นไหมคุณหน่อยบอกว่าสามารถขยายได้เป็นไร่ๆเลยนะ ใครสนใจติดต่อซื้อพืชผักต้นไม้ต่างๆไปที่ช่องบ้านไร่วังพยอม แล้วก็ช่องน้องๆของเรานะ มอนมอนเมารีเขาตาเที่ยงแอดนครพนมช่องเดโชสุขอินนะจ๊ะอุ้ยตายแล้วไงนี่ของน้องหนวด อันนี้เป็นดำออสตุรกีเราจำไม่ผิดหรอก เป็นดำออสตุรกีของน้องหนวด ใครสนใจหมอนนอกหมอนแปลกๆไปที่ช่องเดโชสุขอิน แล้วก็ใครสนใจฟิกหรือมะเดื่อฝรั่งไปที่ช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็นนะจ๊ะตามไปที่เพจเกษตรนอกโรงเรียนแล้วก็เพจมัมรี่เขาตาเที่ยงนครพนมด้วยพวกเราไปติดต่อซื้อขายตามช่องที่เราเอ่ยมาทั้งหมด เพราะอะไรเปล่ารับรองมันไม่มีใครโกงเพราะเพราะว่ามีตัวตนมีหน้าร้าน มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งใครจะมากล้าใช่ไหมเนี่ยอย่างน้องเมวดีเนี่ยปลูกผักบนดาดฟ้าเนี่ยอยากได้ชบาเมเปิลก็ไปติดต่อที่ช่องเมวดีปลูกผักบนดาดฟ้าให้ทุกคนไปติดต่อซื้อขายได้ตอนนี้ใครจะซื้อขายเอ้ยใครจะมาซื้อนู่นซื้อนี่จากเราเราจะแนะนำให้ไปที่ช่องของน้องๆของเรา เพื่อนๆของเรา นะจ๊ะ เพราะว่าเรา บอกตรงว่า เราไม่ค่อยมีเวลา โอ๊ยขายของทำไมจะไม่มีเวลาทำไมไม่อยากได้เงินเหรอก็อยากได้แต่เน้นทำหากินกับเหรียญ YouTube เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนไปติดตามซื้อที่ช่องอยากได้ อ้อยดำลองไปติดต่อซิดูซิมีหรือเปล่า ตอนนี้อ้อยดำขายดีมากเลยของน้อยทำสวน ขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยแล้วถ้าใครอยากได้พืชผักชนิดต่างๆให้ไปติดต่อตามช่อง ช่องที่เข้ามาที่ช่องเราอ่ะเออน้องเอเก้าทีละเก้าเกษตรอินทรีย์ คือ หลายๆช่อง ทำช่องไปด้วย ขายต้นไม้ด้วยนี่คือสิ่งที่ดีมากๆเลยมันเป็นการ เพิ่มรายได้ อีกช่องทางหนึ่งเป็นสิ่งที่ดีที่สุดคนไหนที่ค้าขายและทำช่องด้วยเนี่ย ดีมากเลยรู้ป่ะ มันเป็นการสร้างรายได้ได้สองทางนะ เราถึงบอกว่า พวกเราเนี่ยถ้าจะหาเงินกันจริงๆอ่ะ มันไม่ยากมันอยู่ที่ความขยันของเรา เพราะฉะนั้นอย่างที่เราบอก มุ่งมั่น ขยันมุ่งมั่นจัดสรรเวลา เราก็มีรายได้ มันคือมันต้องขยันนะ ขยัน แล้วถ้าอยากจะแบบว่าเอออยากได้เงินแบบ อย่างรวดเร็ว ก็ ใช้เงินต่อเงิน อัดเงินให้ Google Ad หรือทีมงานโปรโมทช่องทีมงานโปรโมทช่องก็มีทั้งเถื่อนและไม่เถื่อนนะ ก็ดูดีๆ ติดต่อดีๆ แต่ถ้าจะให้ชัวร์ๆก็ Google Ad แต่ Google Ad นี่ต้องใช้เงิน ใช้เงินเยอะ ถ้าใครมีทีมงานโปรโมทช่องเองนะ อู้สบายเลย ใช่ไหมมีแบบเปิดเป็นห้างส่วนจำกัด เปิดเป็นบริษัท เอ่อ โปรโมทช่อง โปรโมทสินค้าอะไรเงี้ย มันก็สบายเลยอ่ะ นะ มันก็มีทั้งรายได้ที่ได้จากรับโปรโมทช่อง แล้วก็รายได้จากญาติพี่น้องตัวเองทำช่องนู้นช่องนี้ก็จัดการเลย มีวิธีไง ลิงก์เรื่องของเรานี่จะแปะไปทั่ว ถ้าใครอยากจะ เอ่อ โตเร็วมีรายได้เร็วก็ต้องใช้วิธีโปรโมทช่องนี่แหละ ดี แต่ทีนี้สิ่งที่มันจะตามมาคือ คอมเมนต์ คอมเมนต์ต่างๆ คอมเมนต์หยาบคาย คอมเมนต์ที่ไม่ชอบเรา เออ มันจะเป็นแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องยอมรับข้อนี้ด้วย ถ้าช่องโตเร็ว เราก็ต้องรอรับแรงกระแทกได้ และที่สำคัญ รับให้ได้กับคำที่หยาบคาย ถึงขนาดแบบด่าพ่อล่อแม่อะไรเงี้ย เราทำได้อย่างเดียวคือบล็อก ลบคอมเมนต์ แล้วก็บล็อกไปเท่านั้นเอง อืม คลิปพวกเราอ่ะ ช่องพวกเราอ่ะ ยังไงมันก็โต โต เห็นนะหลายคนที่เขาไม่ได้แบบว่า เอ่อ โปรโมทช่องอ่ะ เขาไม่ ไม่มีทีมงานทำคนเดียวด้วย เขาก็ยังโต โตเรื่อยๆ โตอย่างต่อเนื่องนะ โตแบบได้ซับคุณภาพอะไรแบบเนี้ย ได้ซับของกลุ่มคนรักการปลูก ช่องของพวกเราจะมีคนมาดูแค่สอง สอง สองประเภท รักการปลูกกับมือใหม่หัดปลูกนะ เออ ช่องของพวกเราเนี่ยจะมีแบบเนี่ย บุคคลสองประเภท มือใหม่หัดปลูกกับรักการปลูก ที่จะมาดูพวกเรา เพราะฉะนั้นคลิปพวกเราทุกคลิป มันมีความรู้ มันให้ความรู้สำหรับคนที่ไม่รู้ เพราะฉะนั้นมีอะไรลงไปเลย เอาวิธีทำต่างๆของพวกเรามาแชร์กัน ยิ่งคนที่ปลูกอยู่แล้วแต่ยังไม่ได้ทำช่องอ่ะ ติดตามเราอ่ะเยอะมากเลยแต่ยังไม่ได้ทำช่องเนี่ย แล้วก็อย่างพี่ติ๊ดนะ พี่สุปราณีวันรากากิจนะ ติดตามเรามานานนะ หลายคนติดตามเรามานานแต่ยังไม่ได้ทำช่องนะ น่าตีมากเลยพี่ติ๊ดเนี่ย วันไหนว่างๆจากรัชดามาที่กฤษฎานครสิบเก้าคลองหลวงซอยยี่สิบสี่ไม่ไม่ไกลกันหรอก แวะมาหาต้อมด้วยนะ ได้ยินป่ะพี่ติ๊ดได้ยินป่ะ ได้ยินป่ะพี่ติ๊ด พี่ติ๊ดน่ารักตามไปทุกช่อง <laughs> อ่ามีตอนนี้ก็ใช้เอ่อสอง account นะ อืมตามไปช่วยดูวิดีโอนู่นนี่นี่นั่นโอ้ยเจอหน้าแล้วจะกระโดดหอมหัวเหม่งนะพี่ติ๊ดเนี่ย <laughs> ติดตามมาเนี่ยจะสี่ปีแล้วมั้ง นี่ ใช่ป่ะพี่ติ๊ด น่าจะใช่แล้วล่ะพี่เรียมอีกคนหนึ่งพี่เรียมที่อยู่ ออสเตรเลียใช่ป่ะ ถ้าจำไม่ผิดน่ารักอ่ะ นั่นก็ทำช่องเหมือนกัน คือละเดี๋ยวก่อน คนที่เอาช่องสองช่องสามมาเม้นน่ะเดี๋ยวเราจะบอกฮะบอกอะไรนะ ช่อง แอบแบบเปิดช่องสองช่องสามช่องสี่แล้วเอาช่องแบบว่า เอฟ ซี ช่องหลักของเป็น เอฟ ซี ช่องหลักแล้วมาเม้นน่ะ เออเราอยากให้เปิดอะไรว่าเราอยากให้ลงคลิปอ่ะ ให้ลงคลิปสักหนึ่งคลิปก็ได้ เออ ลงคลิปสักหนึ่งคลิปเพื่อที่จะให้เพื่อนๆน่ะตามไปที่ช่องสองช่องสาม นะไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวอะไรใดๆทั้งสิ้น คือให้ ลงคลิปไว้สักหนึ่งคลิปอ่ะ เออ คลิปเดียวก็ได้อ่ะแล้วก็เออเอาไปคอมเมนต์ช่องนู้นช่องนี้ช่องนี้ช่องนั้นเติมซับไปแล้วก็เปิด วิดีโอเอ่อลงวิดีโอไว้ให้สักหนึ่งคลิปเพื่อที่จะได้ให้เพื่อนๆ ไปฝากช่องด้วยแล้วก็ไปวางคอมเมนต์ได้ด้วยเข้าใจใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างเนี้ยเราจะแนะนำว่า เออจะไม่รู้อะจะฟังเราจบเปล่าวะ <laughs> แบบประเภทสมมติเราเปิดช่องสองแล้วเราไม่ได้ลงแล้วก็ เอฟ ซี ต้อมปลูกผักสวนครัว เอฟ ซี อะไรเงี้ยต้อมปลูกผักสวนครัวสองอ่ะต้อมปลูกผักสวนครัวสามอะไรก็แล้วแต่แต่ขอให้ลงคลิปไว้สักหนึ่งคลิป นะ ไม่ต้องไปซีเรียสว่าจะมีปัญหาปัญหาอะไรใดๆทั้งสิ้น ไม่มีหรอก ส่วนมากนะที่ทำช่องสองช่องสามไว้อ่ะมันจะได้ซับ มันจะได้ซับเลยไงคือเหมือนแบบว่าต่างคนต่างมาช่วยกันอ่ะ เติมซับกันอ่ะมาเติมซับอ่ะเข้าใจใช่ไหม เออเพราะฉะนั้นลงคลิปสักหนึ่งคลิปเพื่อที่ให้เพื่อนๆไปวางคอมเมนต์แล้วก็ช่วยกันโปรโมทช่อง ซึ่งกันและกัน นะจ๊ะ แล้วก็ มีอีกหลายเรื่องนะที่สามารถเรียนรู้ได้ ไอ้ YouTube มันก็จะแบบนู่นนี่นี่นั่น พักนี้ก็ แต่เดี๋ยวคงคงจะดีอ่ะ อย่างที่บอกมันยังไม่สะเด็ดน้ำเลยมันแบบว่า เออปรับปรุงแก้ไขอะไรแบบนี้ยังไม่สะเด็ดน้ำสักทีนึง ตอนนี้เวลาไป ไอ้นั่นน่ะ ตอบคอมเมนต์เพื่อนๆนะอู้บางทีหงุดหงิด มันเด้งไปอีกช่องนึงอันนี้เราพูดไปยังพูดไปแล้ว กำลังจะตอบแม่บีปลูกผักนะคอมเมนต์ดันไปเด้งอยู่ที่น้อยทำสวนเนี่ยเออ แล้วบางทีเด้งเลื่อนมาไม่รู้ ไม่รู้กี่คนเลยอะงงมากเลย แล้วกดแล้วก็เด้งออกกดแล้วก็เด้งออก ทำให้คือเวลามัน ปรับปรุงแก้ไขแพลตฟอร์ม อัลกอริทึมอะไรของพวก เขาอ่ะมันก็มีผลต่อช่องพวกเรานั่นแหละ เรียนรู้ควบคู่กันไปนะเกี่ยวกับพวก คือตามให้ทันน่ะพวกเราอ่ะตามให้ทันเทคโนโลยีอ่ะตามให้ ทันกฎระเบียบข้อบังคับของ YouTube ตามให้ทันที่มัน เอ่อมีประกาศอ่านอีเมลตามอ่านอีเมลด้วยอีเมลแจ้งมาอะไรก็ไอ้นั่นได้ คือต้องอ่านอีเมลด้วยนะ อีเมลก็อาจจะมีการปรับปรุงแก้ไขแล้วก็ คือไม่ส่งนู่นส่งนี่มาให้เราแล้วถ้าไม่จำเป็นถ้าไม่สำคัญจริงๆมันก็อาจจะไม่ส่งแล้ว มันก็จะส่ง มัน เซิร์ฟเวอร์มัน มันต้องเคลียร์เซิร์ฟเวอร์ด้วยนะ บางทีตอนเนี้ย sub หาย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 บางทีอาจจะมีการ กดติดตามกันตั้งแต่สมัย สมัยเมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วแล้วเขาไม่ได้ทำช่องแล้วอะไรเงี้ย เอ่อถ้าหกเดือนขึ้นไปเนี่ย บางที มันก็อาจจะแบบเคลียร์ไง เคลียร์บัญชี พวกบัญชีเน่าตายบัญชีไม่เคลื่อนไหวอะไรแบบเนี้ย แบบรกเซิร์ฟเวอร์มันมันก็เคลียร์ออก นะขยันกันนะทุกคนขยันขยันเข้าพยายาม ทำอะไรก็ได้ แต่เราแนะนำให้ทำช่องแบบเจาะกลุ่มนะช่องอาชีพก็ได้อย่างช่องน้องหนวดก็เป็นช่องเจาะกลุ่มเหมือนกันนะกลุ่มของพวก มะเดื่อฝรั่งแล้วก็ หม่อน คือว่าเป็นคนที่มีประสบการณ์ในการปลูกหม่อนกับมะเดื่อ ในการขยายพันธุ์ คือการ คนที่อยากจะปลูกหม่อนต้องไปดูช่องเดโชสุขอิน ไปดูช่องที่เขาปลูกอะอย่างคนที่อยากปลูกอ้อย วิธีการปลูกอ้อยก็ต้องไปดูน้อยทำสวน นะ มะเดื่อฝรั่งพวกหม่อนก็ไปดูน้องเอเก้าจุดเก้าเกษตรอินทรีย์ก็ได้ หลายคนที่เขาจะมีประสบการณ์ทางด้านนี้เราสามารถไปศึกษาเรียนรู้ได้เลยส่วนของเรานี่วิธีการปักชำของเราเราจะถนัดการปักชำใช่ป่ะแล้วก็ตัดตัดมาแล้วก็ทิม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 ของเราเนี่ย คือ ประสบการณ์ในการปลูกของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันเข้าใจป่ะ เอ่อเพราะฉะนั้นถ้า ฝั่งของเราเนี่ยเราจะเน้นพวกปักชำ แล้วถ้าจะปลูกนู่นปลูกนี่ เน้นโรยครับไม่เพาะไม่บ่ม ไม่ ไปแช่น้ำ เราพยายาม เข้าใจธรรมชาติให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้คือ ถ้าเมล็ดพันธุ์ก็สมบูรณ์ เมล็ดพันธุ์สมบูรณ์นะ เลยโรยไปโดนความชื้นมันก็งอกอ่ะ ให้คิดแบบนี้หนึ่งซองสมมติให้เมล็ดพันธุ์มา เอาเป็นดอกเอาเป็นชมจันทร์แล้วกันอ่ะ ให้ ให้เขา ไปซื้อมาในนั้นมีเมล็ดพันธุ์ชมจันทร์ประมาณสิบเมล็ด ถามว่ามันจะงอกทั้งสิบเมล็ดหรือไม่อันนี้ไม่รู้ ต้องปลูก พอปลูกพอโรยเสร็จอ้าว โรยไปทั้งหมดสิบ เมล็ด งอกมาห้า ก็มี ดินเดียวกันดินเดียวกันด้วยดินเดียวกันด้วยสิบเมล็ดโรยโรยไป งอกมาห้าก็มี สิบเมล็ดโรยไปงอกมาหมดเลยทั้งสิบเมล็ดก็มีเพราะฉะนั้นเราจะไม่มีโอกาสรู้ว่าในซองซองนั้นน่ะมันจะมีเมล็ดพันธุ์ที่สมบูรณ์มากน้อยแค่ไหนเพราะเขาจะเขียนอัตราการงอกเข้าใจป่ะ อัตราการงอก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อัตราการงอก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นจะรู้ว่า เราจะปลูก ขึ้นดีไม่ดีก็ ต้องรอ ลุ้น แล้วก็มันมีปัจจัยสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือวัสดุปลูก ดินถ้าเป็นกรดเป็นด่างเปรี้ยวเค็มเกินไป ก็เนี่ยมีผลต่ออัตราการงอกของเมล็ดพันธุ์ของพวกเรา เหมือนกันสภาพแวดล้อมอีกสภาพแวดล้อมบางคนอุ้ยเขาทำไม ปลูกไอ้นู่นงามงามทำไมพอมาถึงเรา เราก็ทำตามเขาหมดเลยนะเออผสมดินนู่นนี่นี่นั่นผสมแกลบผสมอัตราที่เขาบอกมาทำไมมันไม่ได้ ใช่ไหมทำไมไม่ได้มันมีปัจจัยหลายอย่างที่เวลาเราปลูกพืชผักสวนครัวแล้วมันไม่ได้ตามเขาอ่ะ เอออย่างบางคนเนี่ยบอกเสียมะนาวมะนาวเอาให้ดูมะนาวก่อนอย่างมะนาวเป็นดอกพิเศษนะ ทำไมมะนาวบ้านเราปลูกดีดีแตกยอดดีอยู่ในวงบ่อซีเมนต์ด้วยแล้วที่สำคัญอยู่ในวงบ่อซีเมนต์ที่วางบนพื้นปูนซีเมนต์อีกต่างหากทำไมติดดอกติดลูกดีดีทำไมพอไปถึงเขาทำไมมันไม่ติด <laughs> เห็นป่ะ ทำไมมันไม่ติดอ่ะอะ เออทำไมไม่ติดสักทีอะไรเงี้ยรอมานานแล้วก็ไม่เห็นติดดงติดดอกเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆไปก่อนนะ <laughs> เออแล้วมีเออใครได้ที่บอกว่าทำไมปลูกเอ่อฟูหมักโรยไปแล้วไม่ขึ้นไม่งอกเลยอันนี้เราก็ไม่รู้และแล้วไม่ได้ทำช่องใช่ไหมอยากจะให้ทำช่องเพื่อที่จะดูว่าปลูกยังไงเพาะยังไง บ้านอยู่ตรงไหน ปลูกในหม่องไหนใต้หลังคาไหมหรือ อยู่ใกล้ทะเลไหม <laughs> หรืออยู่แถวไหนอะไรเงี้ยพื้นที่ตรงนั้นมีสารเคมีเจือปนไหมอะไรเราก็ไม่รู้ถ้าถามมาแบบนี้เราตอบเราตอบไม่ได้จริงๆนะ เออเวลาจะถามอะไรทำไมปลูกแล้วมันไม่ขึ้นแล้วมันไม่งอกอ่ะเราไม่เห็นไง คือสิ่ง สิ่งที่ จะตอบได้ก็คือ ต้องเห็น แต่ก็อีกอ่ะ เห็นแล้วเราก็ไม่รู้ว่าวัสดุปลูกของเขาเป็นยังไงอยู่ดี เพราะฉะนั้นจะบอกว่ามาทำตามเราแบบนี้แล้วจะเห็นผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นไปไม่ได้ กลุ่มปลูกผักของเราอย่าใช้คำว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะให้ใช้คำว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าสิบเก้า นะ ห้ามใช้นะในฐานะที่เราจบ marketing มาเนี่ย เราจะไม่อยากให้กลุ่มปลูกผักของเราอยู่ในกลุ่มของเราใช้คำว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะมันไม่มีสูตรตายตัว มันไม่มีอะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ จำเอาไว้ ถึงแม้ว่าเออถึงแม้ว่ามันมีบางอย่างที่ทำแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือการทำปุ๋ยหมัก ปุ๋ยหมักที่มีอัตราส่วนที่ทางกรมวิชาการเกษตรเขาเขาได้ทำการวิจัยแล้วอันนั้นน่ะเออเอาไปทำตามที่กรมวิชาการเกษตร ทำตามเขาพวกวิธีการหมักต่างๆเนี่ยอันเนี้ยเห็นผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นป่ะแต่ก็อีกอ่ะก็ไม่อยากให้ใช้คำว่านี่วิธีทำปุ๋ยหมักแล้วทำให้ต้นไม้งาม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็ไม่อยากให้ใช้ เพราะว่า คำว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันถือว่าเป็นการโฆษณาเกินจริง เข้าใจไหม ทั้งทั้งที่บางอย่างมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไงแต่เราไม่ให้ใช้กลุ่มปลูกผักของเราอย่าใช้คำว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครจะใช้ก็เรื่องของเขา ไม่เป็นไรแต่กลุ่มปลูกผักของเราอย่าใช้นะ ถึงแม้จะแบบว่าเป็นการเรียกยอดวิวไม่เอาอย่าทำแบบนั้น อย่าทำแบบนั้น เราจะไม่ทำอะไรที่ ที่ ไม่ให้เป็นดราม่า เพราะมันจะมีกลุ่มคนที่บอกโอ๊ยทำแล้วมันไม่เห็นใช่เลยโกหกหลอกลวง โอ้บางทีก็ด่าหยาบคายเลย <laughs> เฮ้ย จำได้ว่า ตั้งแต่ทำคลิปมาไม่เคยมีคำว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะจะมาว่าเราได้ไง เราถึงบอกว่าย้อนดูคลิปของเราดีๆเราไม่เคยบอกว่าทำตามเราแล้วจะได้เห็นผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเมื่อไหร่ไม่มี บ้าบอ อืม โลกหนอ ทำไม ถึงเป็นเช่นนี้ ทั้งที่เรามี เสียงพูดบ้าเสียงแหบ เพลงนี้น้องอ่อนเขาชอบร้องเออเราก็พอมาแล้วเออชอบเหมือนกัน โลกหนอ ทำไมถึงเป็นเช่นนี้ ทั้งที่เรามีใจรักกันเหมือนดังจะกลืน เรากลับโดนกั้นทางหวานชื่น มารับความขมขื่นเพราะความจนคนแค้นเงินตรา โธ่เอ๋ยเธอคงคร่ำครวญถึงฉันนะ ร้องไห้รำพัน ดังเหมือนไฟเผาไหม้ อุรา ตัวฉันเองแทบเจียนจะบ้า ใจเหมือนดังโดนผ่า เมื่อเขามาพรากเราจากกัน มองดูเดือน ที่เคลื่อนอยู่บนเวหา คล้ายดวงหน้าอุ๊ยเราเห็นมะม่วง ของเขาเฝ้ามองดูฉัน ถึงตัวห่างไกล แต่ใจเราไม่ห่างกัน สองเรานั้น มาพบกันอยู่ที่ดวงเดือน เฝ้าหวัง เขาคงกลับมาเอ่อเขาคืนกลับมาอีกหน จะสู้ยอมทนคอยเขาจนจะกลับมาเยือน วัน จะเลือนหรือเดือนจะเคลื่อน ใจไม่เคยลืมเลือน หรือแช่เชือนนี้ไปจากเขา <coughs> ทำสวนไปร้องเพลงไปนะพวกเราใครร้องเพลงได้ก็ร้องเลย นี่เดี๋ยวเราก็ มีการบ้านแล้วมีการบ้าน <laughs> มีคนขอเพลงนะไอ้น้องก้องน้องก้อง เดี๋ยวกัน เดี๋ยวฝึกฝึกร้องไปเรื่อยๆกัน คลิปนี้จะปล่อยตอนไหนก็ไม่รู้นะ เออบางทีอาจจะแบบปล่อยตอนที่เราร้อง เพลงตามคำขอแล้วก็ได้ ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะจ๊ะทุกๆคนทุกช่องให้ความรู้ให้ให้ประสบการณ์ที่ดีกับพวกเรานะสำหรับมือใหม่หัดปลูกแล้วก็คนรักการปลูกนะจ๊ะคนที่ยังไม่ได้ทำช่องก็รีบทำนะเพราะว่าตอนนี้แหละเป็นนาทีทองแล้วอีกไม่นานนะเศรษฐกิจของเราก็จะดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆดีตรงไหนก็ไม่รู้ <laughs> รอไปแล้วกันนะจ๊ะไปละสู้กันต่อไปจูงมือช่วยกันเข้าไปพวกเราอนาคตข้างหน้าจะได้รับเงินเดือนกันแล้วนะขอให้ขยันแค่นั้นเองลงคลิปรัวๆจำเอาไว้ แค่นี้นะ